รัฐบาลเองก็ได้มีการเผยผลสำเร็จในการที่ไปดำเนินการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบแบบไกล่เกลี่ยเนี่ยเขาบอกว่าสำเร็จไปแล้วเนี่ย สองหมื่นแปดพัน กว่ารายมูลค่าหนี้ลดลงอยู่ที่พันกว่าล้านบาทค่ะในสี่จังหวัดนะก็คือจังหวัดศรีสะเกษนครสวรรค์นราธิวาสแล้วก็ระนองสี่จังหวัดนี้มีการดำเนินการไกล่เกลี่ยไปแล้วแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะซึ่งทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนายคารมพลพรกลางนะคะท่านก็บอกว่าจากการที่รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเปิดให้ประชาชนนั้นไปลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบตามนโยบายที่รัฐบาลแล้วก็ข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีทีนี้จากข้อมูลการไกล่เกลี่ยหนี้ทั่วประเทศเนี่ยอัปเดตไว้เมื่อ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานะคะปรากฏว่ามีจำนวนลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยแล้วเนี่ย ห้าหมื่นแปดร้อยสามสิบ รายสามารถไกล่เกลี่ยได้สำเร็จนะคะ สองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสาม รายมูลค่าหนี้ลดลงรวมๆแล้วเนี่ยพันกว่าล้านบาทค่ะแล้วก็มีกรณีที่เจ้าหนี้ลูกหนี้เขามีความประสงค์ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้ส่งต่อเรื่องไปยังพนักงานสอบสวนของสถานีตำรวจในพื้นที่เพื่อดำเนินคดี สามร้อยแปดสิบห้า คดีโดยมีจังหวัดที่สามารถเชิญเจ้าหนี้หรือว่าลูกหนี้เข้าสู่กระบวนการไกล่เกลี่ยได้มากที่สุดเนี่ยห้าลำดับดังต่อไปนี้ค่ะอันดับหนึ่งก็คือจังหวัดนครราชสีมา
อืม
อันดับสองนะคะไล่ไปเลยนะคะอันดับสอง อ่านครราชสีมาเนี่ยมีทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก รายอันดับสองคือจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะสี่พันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
รายจังหวัดที่สามก็คือจังหวัดสงขลา สี่พันสามร้อยแปดสิบ รายและลำดับที่สี่คือจังหวัดศรีสะเกษค่ะ สามพันสองร้อยแปดสิบสาม รายและลำดับที่ห้าคือจังหวัดนครสวรรค์ สองพันหกร้อยหกสิบเก้า รายค่ะซึ่งจังหวัดก็จะมีการดำเนินการไกล่เกลี่ยกับผู้ที่มาลงทะเบียนครบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งเอ่อไล่ตั้งแต่จังหวัดศรีสะเกษนครสวรรค์นราธิวาสและก็ระนองค่ะโดยทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีนายอนุทินชาญวีรกูลเองนะคะท่านก็อีกหนึ่งบทบาทของท่านก็คือกระทรวงมหาดไทยท่านนั่งเก้าอี้กระทรวงมหาดไทยด้วย
อืม เจ้ากระทรวงมหาดไทยนะครับ
ใช่ค่ะท่านก็กำชับนะคะว่าให้ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยไปดูแลในเรื่องนี้ด้วยนะคะซึ่งจะต้องแก้ปัญหาให้เป็นรูปธรรมแล้วก็เร็วที่สุดสำหรับประชาชนท่านไหนนะคะที่เดือดร้อนจากปัญหาหนี้นอกระบบแบบนี้หรือว่ามีปัญหาอื่นๆที่ไม่สามารถแก้ไขได้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยให้ ขอความช่วยเหลือได้นะคะทางศูนย์ดำรงธรรมของกระทรวงมหาดไทยทางศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแต่ละจังหวัดแล้วก็มีอำเภอด้วยนะคะหรือสายด่วนหนึ่งห้าหกเจ็ดค่ะซึ่งเขาจะมีเจ้าหน้าที่ไว้คอยบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อที่จะเข้ามาช่วยเหลือไกล่เกลี่ยแล้วก็แก้ปัญหาให้สำหรับคนที่มีปัญหาแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้นะคะ
อืม
ก็จนปัญญาแบบว่าโอ้ไม่รู้จะไปพึ่งใครละไปพึ่งศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมนะคะในแต่ละพื้นที่ก็จะมีอยู่แล้วในแต่ละจังหวัดค่ะ